สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับในการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับ ของงวดที่แล้วก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับเพราะว่าตัวเลขไม่มานะครับไม่มาตาม ที่เราคิดเราหวังนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับ ในชุดสรุปนะครับที่สรุปไว้ก็หลุดนะครับ สรุปล่างนะครับก็เข้ามาเฉพาะหลักหน่วยนะครับ หลักสิบนี้หลุดนะครับเลขเด่นก็ไม่มานะครับ ก็หลุดนะครับหลุดก็คือหลุดนะครับผิดก็คือผิดนะครับเข้าเพราะว่าเข้านะครับ ส่วนสูตรที่ลงไว้นะครับก็มีสูตรที่เข้ามาเหมือนกันนะครับ หลักสิบนะครับสูตรที่ได้เลขสี่ก็มีอยู่ หนึ่งสูตร สองสูตร สามสูตรนะครับกับสูตรที่ลงไว้นะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับสูตรที่ได้เลขสองก็มีอยู่ หนึ่งสูตรนะครับ จริงๆสูตร ที่เหลือนะครับอย่างหลักหน่วยเลขสองนี้ ทั้งหมดมีอยู่หกสูตรนะครับสูตรที่เหลือที่ไม่ได้ลงนะครับ ก็เลย เลือกเลขสองมาเผื่อไว้ที่เป็นเลขคู่นะครับ แต่ผมให้น้ำหนักไปที่เลขคี่นะครับจุดสรุปก็ผิดนะครับอย่างหลักสิบนี้ก็ เน้นไปที่เลขคี่นะครับเลขคู่ที่เลือกมาก็คือเลขศูนย์นะครับก็หลุดไปนะครับ แล้วก็ สรุปบนนะครับสรุปบนนี้ก็หลุดเหมือนกันนะครับ หลักร้อยก็หลุดนะครับ หลักสิบก็หลุดนะครับหลักสิบนี้เน้นไปที่เลขคู่นะครับกันเลขคี่ที่เลขเจ็ดนะครับแต่เข้ามาที่เลขเก้า หลักหน่วยนี่ก็ ห้าสิบ ห้าสิบนะครับเลขคู่เลขคี่แต่ว่าเข้ามาที่เลขคี่ก็คือเลขสามนะครับไม่ได้เลือกมานะครับ ส่วนสูตรที่เข้านะครับในสูตรเลขบน หลักสิบที่ได้เลขเก้าก็มีอยู่ หนึ่งสูตรนะครับ สองสูตร สามสูตร สูตรแรกนี้ ลงคู่ชุดไว้นะครับกับสองสูตรนี้ หลักสิบนี้สูตรเดียวที่ลงนะครับลงเป็นคู่ชุดหลักหน่วยนะครับไม่มานะครับเลขเจ็ดเลขแปดนะครับเป็นที่น่าเสียดายแล้วก็ ชุดนี้ลงเทียบชนไว้นะครับชนกันที่หนึ่งแปดเก้าเข้ามาที่เลขเก้านะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับเลขบน เลขสาม ก็ มีอยู่สองสูตรนี้นะครับที่ลงเทียบชนไว้นะครับเข้ามาที่ตัวชน เดี๋ยววันนี้เราลองมาตามดูนะครับสูตรนี้ก่อนนะครับหลักสิบ สามตัวนะครับสูตรเดียว ลงเดี่ยวงวดที่แล้วเข้ามานะครับแล้วก็ หลักหน่วยสองสูตรเทียบชนสองสูตรนี้นะครับงวดนี้ลองมาตามสอง ชุดสองสูตรนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงจะไปต่อหรือไม่นะครับในงวด วันที่สิบหกนะครับ มิถุนายน ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรี ทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรหลักสิบก่อนแล้วกันนะครับของงวดที่แล้วนะครับสูตรนี้ บวกกันได้ แปด เจ็ด เก้านะครับสามตัวผลรางวัลที่ออก ห้าเก้าสาม หลักสิบนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า สถิติของสูตรเข้ามาจากงวดที่ออก ศูนย์หกสามนะครับเข้ามาก็หลายงวดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้างวดติด แต่ที่เห็นผลงานจริงๆก็สองงวดล่าสุดนะครับสิบหกพฤษภาและก็หนึ่งมิถุนายนนะครับ ของงวดนี้นะครับเรามารอลุ้นว่าจะไปต่อหรือไม่นะครับกับ สูตรหลักสิบบนสูตรนี้นะครับ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักหน่วยล่างนะครับตัวแรก หลักหน่วยล่างก็คือเลขสอง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ เลขหนึ่ง แล้วก็หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่สอง สองครั้ง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด ตัวแรกลบหนึ่งนะครับเหลือหก หกบวกสอง เป็นแปด สิบหก มิยอนะครับ หกเจ็ด จะไปต่อหรือไม่นะครับสูตรนี้นะครับ เจ็ดหกแปด ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับพิจารณาดูว่าจะเป็นยังไงจะไปต่อหรือไม่นะครับ หรือใคร มั่นใจเอาสูตรเดียวนะครับเราก็ไม่รู้นะครับว่าสูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจะหลุดนะครับ ใครคิดว่าเอาวัดดวงวัดใจก็ลองไปกับสูตรนี้ดูนะครับสามตัวก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็สองสูตรนี้เทียบชนสถิติเข้ามาจากงวดที่ออกศูนย์หกสามกันนะครับ ของงวดที่แล้วสองสูตรนี้ชนกันที่เลขสามกับเลขเจ็ดนะครับกับรางวัลที่ออก ห้าเก้าสาม หลักหน่วยนะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลขสาม ของงวดนี้เรามาดูสูตรนะครับ ของงวดที่แล้วนะครับสูตรนี้ ห้า เก้าสาม ชนกันที่เลขเจ็ดกับเลขสามนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขสาม ของงวดนี้ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็นหลักหมื่นนะครับบวกกันสองครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หลักหมื่นก็คือเลขสามนะครับ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับเลขหนึ่ง หลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งเลขสอง สามบวกสามเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า ตัวแรกนะครับสูตรนี้ลบสามนะครับ เหลือหก หกบวกเก้านะครับตัวนี้หกบวกเก้าเป็นสิบห้า ห้าบวกสามนะครับเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด เก้าหกห้าแปดหนึ่งนะครับสิบหกมิยอหกเจ็ดนะครับหลักหน่วยบนนะครับจะไปต่อหรือไม่นะครับ สูตรที่สอง สถิติจากงวดเดียวกันนะครับ ของงวดที่แล้ว ห้าเก้าสาม ของงวดนี้นะครับสามตำแหน่งหลักหน่วยบน เลขสาม หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับเลขหนึ่ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งเลขสี่ บวกกันแล้วได้เลขแปด ตัวแรกลบหนึ่งเหลือเจ็ด เจ็ดบวกสอง เก้า เก้าบวกหนึ่ง สิบ สิบบวกหนึ่งสิบเอ็ด สิบสอง นี้หกตัวนะครับเยอะหน่อยนะครับแต่เดี๋ยวเทียบชนเอานะครับสิบหกมิยอหกเจ็ด จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับระหว่างสองสูตรหลักหน่วยบนนะครับ เลขแปด เลขเจ็ดไม่มีมีเลขเก้า เลขศูนย์ไม่มีมีเลขหนึ่ง เลขสองไม่มีนะครับชนกันอยู่สามตัวนะครับงวดนี้ แปดเก้าหนึ่ง สิบหก มิยอหกเจ็ดนะครับ หลักหน่วยบนนะครับจะไปต่อหรือไม่นะครับถ้าเราลองมาจับคู่ดูนะครับ หลักสิบ สูตรเดียวนะครับ เจ็ดหกแปด หลักหน่วย แปดเก้าหนึ่ง จับคู่นี้ก็จะได้เก้าคู่ชุดนะครับเพราะว่าหลักละสามตัว เจ็ด หก แปด สูตรแต้มรวมงวดที่แล้วหลุดนะครับงวดนี้ก็เลยยังไม่มีนะครับมาตัดนะครับสูตรแต้มรวม ก็เดี๋ยวรอดูท้ายๆก่อนนะครับ ในชุดนี้ก็ อาจจะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าหลักหน่วยงวดนี้ชนกันสามตัวนะครับ แปด เก้า หนึ่ง เก้าคู่ชุดนะครับ จะไปต่อหรือไม่นะครับซึ่งเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ในเบื้องต้นก็ลองดูนะครับชอบคู่ไหนก็ลองพิจารณาดูไปก่อนนะครับเพราะว่า สูตรแต้มรวมก็หลุดนะครับงวดที่แล้วถ้าสูตรแต้มรวมเข้ามาเราก็เอามาตัดมันก็ จะได้น้อยคู่ลงไปนะครับแต่ว่างวดนี้จริงๆก็มีนะครับแต่เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรแต้มรวม ก็เลยยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะพิจารณา ไปด้วยหรือไม่นะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับชอบคู่ไหนก็ลองพิจารณาไปก่อนนะครับในเบื้องต้นนะครับ หลักสิบสูตรเก่าสูตรเดียวที่เข้ามาเจ็ดหกแปดนะครับหลักหน่วยสองสูตรเทียบชน ชนกันแปดเก้าหนึ่งนะครับจับคู่ชุดแล้วก็ได้เก้าคู่ชุดตามนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ